สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ เคยเจอไหม ปัญหานี้นะคะ เครื่องนะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi เห็นไหม แต่ว่าเล่น YouTube ไม่ได้นะคะ อ่ะ เล่น YouTube ไม่ได้ แล้วเล่นอะไรไม่ได้อีก นี่นะคะ อ่า ทั้งที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi แต่ว่าเราเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ อ่า เดี๋ยวมาลองเล่น TikTok ดูนะคะ อ่า เล่น TikTok นะคะ อ่า มันจะไม่สามารถเลื่อนดูได้นะคะ เห็นไหม ไปหน้าอื่นไม่ได้เลย อ่า เนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เห็นไหม อ่า มันจะบอกว่ามีบางอย่างผิดปกตินะคะ อ่า แบบนี้เลย เข้าดูอะไรก็ไม่ได้นะคะ เหมือนเครื่องมันไม่มีอินเทอร์เน็ต เหมือนเล่นเน็ตไม่ได้เนาะ อ่า นี่มีบางอย่างนะคะ อ่า ทั้งที่นะคะ เครื่องอื่นเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เดียวกันเล่นเน็ตได้ แต่ว่าเครื่องเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วทำไมถึงเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะ อ่า ปัญหานี้นะคะ หลายๆคลิปทำไปเกี่ยวกับเล่นเน็ตในซิมไม่ได้เนาะ อ่า มันก็จะเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องมาเช็คตรงนี้เลย บางคนตายเพราะน้ำ น้ำตื้นๆ ตายแบบ ไม่น่าตายนะคะ อ่า บางคนก็เราก็อาจจะคิดไม่ถึงเนาะ ว่ามันเป็นเพราะสิ่งนี้ง่ายๆเองเนาะ อ่า อันนี้เล่น YouTube ไม่ได้จริงๆนะคะ อันนี้ นี่ขึ้นแบบนี้เลย เป็นหน้าสีขาวแบบนี้เลย แปลกใจไหม ทำไมเราถึงเล่นไม่ได้ แต่คนอื่นเชื่อมต่อ Wi-Fi เส้นเดียวกันที่บ้านเหมือนกัน เล่นสิบเครื่องเล่นได้หมดเลย ยกเว้นเครื่องเราเครื่องเดียว เครื่องเนี้ยเล่นไม่ได้ อ่า นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เล่นไม่ได้เพราะว่าอะไร บางคนนะคะ ลืมสังเกตไปนะคะ นี่เลย อ่า เวลาสังเกตกันไหม เวลาตรงหรือเปล่า วันที่ตรงหรือเปล่านะคะ บางคนตายเพราะน้ำตื้นๆแค่นี้นะคะ อ่า เรามาดูกันเลยว่าวันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่ อ่า เครื่องนี้นะคะ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะ เครื่องนี้ เครื่องนี้ เครื่องนี้เล่น YouTube ได้ปกตินะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเนี้ย เวลานะคะ เห็นไหมคะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที แต่ว่าเครื่องนี้ โอ้โห ตีห้าหรือห้าโมงเย็นเนี่ย <laughs> อ่า นี่ วันที่ห้ามิถุนายนนะคะ วันที่ อันนี้เป็นวันที่ คมนะคะ อ่า อันนี้เป็นห้ามิถุนา อันนี้เป็นเดือนวันที่หก คนละเดือนและเวลาคนละเวลาแล้วนะคะ อ่า นี่เลย เราก็เข้าไปเช็ควันที่ก่อนนะคะ ทำวันที่ให้ตรง ทำ เวลาให้ตรง เราไปตรงไหน หาคำว่าตั้งค่านะคะ ไปที่คำว่าตั้งค่า พอตั้งค่าเสร็จนะคะ ให้เราหา คำว่าวันที่นะคะ มันอาจจะอยู่ที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะ กดเข้าไป อ่า เราจะเห็นคำว่าวันที่และเวลานะคะ อ่า กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเห็นไหมคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะ อ่า เราก็กดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็กดเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กดเลย อ่า เขาเปลี่ยนมาเป็น สิบเจ็ด เห็นไหมคะ สิบเจ็ด สามห้า มันก็ยังไม่ตรงอยู่ดีนะคะ เราก็เลือกอัตโนมัตินะคะ เห็นไหม กดเลย พออัตโนมัติปุ๊บ เห็นไหมคะ เขาจะเปลี่ยนมาให้เราเป็นอินโดนะคะ มันต้องเป็น ถ้าเป็นประเทศไทยนะคะ มันจะต้องเป็นอินโดบวก ศูนย์เจ็ด นะคะ ถ้าเราไม่กดตรงนี้ อ่า เราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะคะ กด กดแล้วเราก็มาหานะคะ เลื่อน บวกเจ็ดเนาะเมื่อกี้ หาก่อนนะ อินโด อินโด อ่า เราพิมพ์เลยก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์กรุงเทพมหานครเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็กดเลือก อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เรา แต่ถ้าของใครกดอัตโนมัติไปเลย มันก็จะลิงก์ให้เราง่ายเลยนะคะ ใช่ไหม เห็นไหม มันก็จะตรง อ่า เราเทียบกับตัวนี้ดูซิ เวลานะคะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปด อ่า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนะคะ ถือว่าตรง อ่า ตรงเป๊ะเลย อันนี้ก็เป็นประเทศไทยแล้ว อ่า เดี๋ยวเราดูซิ อ่า นี่นะคะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาที วันที่หก อันนี้ก็วันที่หกนะคะ อ่ะ วันที่ตรงนะคะ เรียบร้อยแล้ว วันที่ตรงเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเล่น YouTube ได้หรือเปล่า เราก็กดเข้ามา YouTube นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราเล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะ ไม่ได้ปิดเครื่องเลยนะ ไม่ต้องไปรีเซ็ตอะไรเลย เห็นไหมคะ แค่ตั้งวันที่และเวลาให้ตรงแค่นั้น เราก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะคะ ไม่ต้องงงนะ ง่ายๆเองใช่ไหม มันมีหลายอย่างนะคะ ที่เราจะเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะ หนึ่ง ถ้าใส่ซิม ซิมอาจจะล็อก มีแล้วคลิปที่ทำให้ดูนะคะ สอง ซิมไม่ล็อกแต่ตัวเครื่องนะคะ ต้องได้ตั้งค่าใหม่ ทำให้ดูแล้วนะคะ มีในคลิปไปหาเลื่อนดู สาม นะคะ ตัวนี้เลย วันที่ไม่ตรง เวลาไม่ตรงนะคะ เราทำให้ตรงแค่นี้ เราสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้ว นี่ง่ายๆ เห็นไหมคะ บางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงใช่ไหม อ่า เดี๋ยวมาดู YouTube เอ้ย เดี๋ยวมาดู TikTok กัน เมื่อกี้เล่นไม่ได้อ่า มาแล้วนี่ มาแล้ว นี่ เห็นไหมคะ อ่า เลื่อนดูได้แล้วนะคะ TikTok ของเรา เห็นไหมคะ เราก็จะสามารถเล่นได้แล้วนะคะ แค่นี้เอง ง่ายๆเลย แค่เราดูเวลาให้ตรงเป็นปัจจุบัน วันที่ให้ตรงเป็นปัจจุบันนะคะ เราก็จะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลย เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่า แค่นี้เอง ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ง่ายๆ ทำได้เองเลย แค่ตรวจสอบวันที่เวลาให้ตรงแค่นี้ เล่นอินเทอร์เน็ตได้เลย เยี่ยมมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ